สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนของสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกันนะคะ โดยการเรียนการสอนของเรานั้นจะเป็นรูปแบบผสมผสานค่ะ เราจะได้เรียนทั้งออนไลน์ ห้องเรียน ห้องแลบ และหน่วยบริการทางสุขภาพค่ะ สำหรับปีหนึ่งนี้นะคะ เราจะได้เรียนในรายวิชาศึกษาทั่วไป ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนพื้นฐานค่ะ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก การปรับตัว และการดำเนินชีวิตค่ะ นอกจากนี้เรายังจะได้เรียนเกี่ยวกับกระบวนการคิด การเป็นผู้ประกอบการ การใช้เทคโนโลยี และการสร้างนวัตกรรม ซึ่งเป็นจุดแข็งของที่นี่ค่ะ
หลังจากที่เราเรียนจบเนื้อหาจากชั้นปีที่หนึ่งแล้ว ในชั้นปีที่สองของเราจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาชีพมากยิ่งขึ้น โดยจะมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในภาคปฏิบัติของเรานั้น จะเป็นการตรวจสุขภาพและประเมินสุขภาพในภาวะปกติ โดยหุ่นแบบจำลองของเรานั้น จะมีการฟังเสียงหัวใจ ปอด ในภาวะปกติและในภาวะเสี่ยงค่ะ และเรายังมีแบบเต้านมเสมือนจริง ที่ทำให้นักศึกษาสามารถตรวจพบ สิ่งผิดปกติ บริเวณเต้านมได้ด้วยตัวเองค่ะ
หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ในส่วนของภาคทฤษฎีนะคะ ต่อมาเราจะได้เรียนรู้ในส่วนของภาคปฏิบัติค่ะ โดยเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำหัตถการและการให้การพยาบาลนะคะ โดยที่เราจะเน้นไปที่การดูแลความสุขสบายทั่วไปของผู้ป่วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำความสะอาดร่างกาย การกระตุ้นการขับถ่ายนะคะ รวมไปถึงการกิน การอยู่ และการนอนหลับนั่นเองค่ะ โดยเรานะคะจะเริ่มจากการประเมินว่าผู้ป่วยสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เองหรือไม่นะคะ ถ้าผู้ป่วยสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เอง เราจะเป็นฝ่ายกระตุ้นให้พวกเขาทำนะคะ ส่วนผู้ป่วยคนไหนที่ยังไม่สามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ เราจะมีขั้นตอนในการทำหัตถการเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การขับถ่ายปัสสาวะนะคะ ถ้าผู้ป่วยสามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำได้เองนะคะ พยาบาลจะเป็นฝ่ายพาผู้ป่วยไปเข้าห้องน้ำค่ะ หรือว่ากระตุ้นให้พวกเขาทำเอง ส่วนผู้ป่วยคนไหนนะคะ ที่ไม่สามารถทำได้ พยาบาลจะเข้ามาช่วยเหลือ โดยการใส่สายสวนปัสสาวะนะคะ แล้วก็เป็นคนดูแลทำความสะอาดในระยะเวลาที่ผู้ป่วยใส่สายสวนปัสสาวะค่ะ
สำหรับชั้นปีที่สามนะคะ เราจะนำเอาองค์ความรู้ที่ได้เรียนมาจากชั้นปีที่หนึ่งและปีที่สองมาปรับใช้ในการพยาบาลให้เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ โดยที่เราเนี่ยจะเริ่มเรียนจากหุ่นจำลองเสมือนจริง ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถขยับได้และแสดงอาการที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ มีทั้งหุ่นผู้ป่วยเด็กและหุ่นผู้ป่วยเด็กที่อยู่ในภาวะวิกฤตค่ะ นอกจากเราจะได้ฝึกปฏิบัติกับหุ่นจำลองเสมือนจริงที่เป็นเด็กแล้ว เรายังมีหุ่นจำลองเสมือนจริงที่เป็นผู้ใหญ่ ซึ่งหุ่นจำลองเสมือนจริงที่เป็นผู้ใหญ่นี้ สามารถเคลื่อนไหวและแสดงอาการได้เช่นเดียวกันค่ะ ในขณะที่นักศึกษากำลังฝึกปฏิบัติ จะมีอาจารย์คอยสังเกตการณ์และให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดค่ะ
และในช่วงของชั้นปีที่สี่นะคะ เราจะได้เรียนรู้การทำคลอดของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์กันค่ะ โดยขั้นแรกนะคะ เราจะทำการเรียนรู้ทฤษฎีให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการปฏิบัติจริงกับหุ่นจำลองกันค่ะ โดยเราจะเรียนรู้การทำคลอดอย่างธรรมชาติ และเรียนรู้การช่วยคลอดเด็กที่มีความผิดปกติ และเราจะต้องเรียนรู้การดูแลเด็กในครรภ์และคุณแม่ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ไปจนถึงการทำคลอด และดูแลคุณแม่และเด็กหลังจากคลอดเสร็จด้วยค่ะ และหุ่นจำลองของคุณแม่ที่เรามีนะคะ ก็สามารถสร้างสถานการณ์จริงได้ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจริงได้ภายในห้องคลอดค่ะ โดยสถานการณ์วันนี้ที่เราจะนำเสนอนะคะ คืออาการชักของคุณแม่ค่ะ คุณแม่จะเป็นยังไงเมื่อชักคะ หากนักศึกษาพยาบาลต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ เราจำเป็นต้องให้การพยาบาลอย่างถูกต้อง เพื่อให้แม่และลูกปลอดภัยค่ะ
ในการฝึกวิชาการพยาบาลชุมชน นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว พวกเรายังได้ลงสำรวจพื้นที่บริเวณหมู่บ้าน เพื่อจัดทำแผนที่ สำรวจสิ่งแวดล้อม และสำรวจข้อมูลผู้ป่วยในหมู่บ้าน เพื่อจัดทำและให้บริการในการเยี่ยมบ้านในลำดับขั้นต่อไปค่ะ
หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตของเราได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาลแล้ว ผู้ที่สำเร็จการศึกษาสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพได้ และได้งานทำทั้งในภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ อาจารย์หวังว่าเราจะได้พบกันที่สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ